ตอนนี้พ่อทำสะพานให้แล้ว อ้าวไปได้ไหม <laughs>
ใครดูใช่ดู
นี่ถ้าจะเล่นต้องอยู่ในการดูแลพวกเขา <laughs> แย่แล้วเพื่อนๆรถดิฟเราตกบ่อคายโม่ ทำยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พี่ปื้มจะไปไหนเนี่ยครับ
เอาไปลุยน้ำ
จะไปลุยน้ำที่ไหนครับที่กองทรายแผ่นปูนใช่ไหมครับ ตรงที่เราเคยไปเล่นใช่ไหมวันนี้เอารถอะไรไปครับพี่ปื้ม
เทเลอร์
รถเทรลเลอร์กับรถลุยน้ำเหรอไปกันเลย โอ้ยขนส่งยังปลอดภัยสิตกแล้วนั่นช้าช้าช้า เดี๋ยวรถตกอีก ช้าช้านะช้าๆนะ ระวัง โอ้ยตกอีกแล้วโอ้ขนาดมีที่ล็อกมานะวันนี้เพื่อนๆยังเอาไม่อยู่เลยอ่ะ
ไปเลย นี่ นะ
โอ้ตกอีกแล้ว ล็อกดีๆล็อกตรงนั้นไม่อยู่หรอกต้องล็อกตรงที่มีล้อ ใช่ไปเลย
แล้ว รถเทรลเลอร์จะผ่านได้ยังไงเนี่ยมีร่องน้ำ
มีร่องน้ำเหรอ โอ้ทำยังไงดีนะ
ได้แล้ว
ตอนนี้พ่อทำสะพานให้แล้ว อ้าวไปได้ไหม <laughs> ห้ามตกเลยนะเทรลเลอร์อ่ะ
ไม่ห้ามตก
ห้ามตกเลยนะสะพานเนี้ย อันตรายนะ
อันตรายเหรอ
ใช่ ตกมาแล้วแย่เลย เฮ้ย ไปได้ไหม
นะ
โอ้ยเราจะจมน้ำแล้ว
เฮ้ยล่ะ
โอ้ยระวังตกระวังตกไปยัง ไปแล้ว เย้ไปเลย โอ้เรารอดมาได้ครับ สะพานชั่วคราวนะลิฟต์เลยอ่ะ พอถึงจุดหมายแล้วโอ้ย เกือบตกน้ำนะเพื่อนๆนี่ครับ โอเคอ้าวขับลงเลย ขับเลยขับลงเลยโอ้ <laughs> โอ้มีทางลงดีๆพี่ปื้ม ไปเลยเล่นเลยว้าว โอ้ เป็นยังไง น้ำลึกไหม น้ำลึกอยู่นะเพื่อนๆดูเนี่ยดูขาพี่ปื้มวันนี้มาเล่นในกองทรายเลยเพื่อนๆ กองทรายน้ำท่วมครับ โอ้
ดูดิ
ดูครับ
ดูข้างหลังดิ
เป็นฟองเลยเหรอ โอ้ติดหินติดหินถอยหลัง <laughs> อ๋อติดลมแล้วโอ้ my god
โอ้ my god
<laughs> จมแล้ว อ๋อ
มือมือ
คันนี้ซิ่งบนทรายไม่ค่อยเก่งเนาะ
มือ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 
ต้องไปซิ่งในน้ำเนาะพี่ปื้มสองข้างเลยไปแล้ว แล้วไปแล้วเพื่อนๆโอ้ รถคันนี้เนี่ยซิ่งในน้ำเก่งมากเลยตรงนี้ลุยไม่ไหวมั้งตรงนี้โอ้ตรงนี้ทรายดูด โอ้ย ตรงนี้ทรายดูด ติดอีกแล้วติดอีกแล้วเอาน้ำช่วยน้ำช่วย เอาน้ำช่วย มาเดี๋ยวพ่อทำเอง เอาน้ำช่วย เอาขึ้นแล้ว น้ำช่วยเอาขึ้นแล้ว <laughs> จมทรายครับทรายดูด บิ๊กฟุตมาเรายังไม่รอดเลย โอ้ขึ้นแล้วโอ้ <laughs> จม <laughs>
ให้ดูใช่ดู
โอ้ทรายติดแล้วพี่ปื้มไม่ไหวไม่ไหวต้องถอยต้องถอย ต้องลงน้ำแล้วทรายดูดอ้าวตอนนี้พ่อจะเอาจากข้างบนปล่อยจากกองทรายลงมานะ มาเลยพี่ปื้ม มาซิ่งลงมาซิ่งลงมาโอ้ย <laughs> ลงมาเลย ลงมา โอ้ <laughs> ตีลังกาเลยโอ้ดิฟดิฟดิฟกองทราย นี่ถ้าจะเล่นต้องอยู่ในการดูแลพวกเขา <laughs> ตกลงมาแล้วไปขึ้นไปทางนู้นเลย โอ้ตอนนี้นี่แย่แล้วเพื่อนๆรถดิฟเราตกบ่อคายโม่ ทำยังไง
ต้องขึ้นไปนู้น
ต้องขึ้นไปทางนู้นเอา
อ้าวแล้วไปยังไงอ่ะ
มาแล้วแย่แล้ว โอ้ย เพื่อนๆมาดูไกลๆ ตอนนี้รถเราตกบ่อคายโม่ครับ <laughs> ทำยังไงดีโอ้ยจมแน่ๆเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วถึงแล้ว โอ้ เอิบ เอิบได้แล้ว โอ้พี่ปื้มนี่เล่นอะไรเนี่ย <laughs> ถึงก็ตกบ่อไคโม่เลย
ลงไปลึกเลย
จู โอ้แย่แล้วไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุแล้ว
ทำยังไงล่ะครับ มือช่วยดิครับมือช่วย เลย โว้
อันนั้นนะ
โอ้ยรถดำน้ำไปเลยเหรอ แย่แล้ว อ้าว ไม่ดำไม่ดำไม่ใช่รถดำน้ำ
ก็เป็นรถนำน้ำต้องเป็นรถดำน้ำถ้าดำน้ำได้
ครับ อย่าตกบ่อไข่โม่อีกนะ โอ้ ต้องวิ่งบนปูนกะในน้ำเท่านั้นเนาะวิ่งในทรายอาจจะติดหล่มได้เพื่อนๆ โหไปไกลอีกแล้วเพื่อนๆพี่ปื้มฝนตก ฝนตกแล้วเทรลเลอร์เราจะกลับบ้านไม่ได้นะเพราะถ้าฝนตกหนัก ปะเรากลับบ้านกันดีกว่าเร็วเร็วเอารถมารถดิฟมาเอาทรายปล่อยไว้ เอารถดิฟกลับมาเร็วๆ ตอนนี้แย่แล้วเพื่อนๆฝนตกครับเราต้องรีบกลับบ้านครับ โอ้ เราต้องรีบกลับบ้านแล้วรถดิฟขึ้นเลยรถดิฟขึ้นเทรลเลอร์เลย
เร็วเร็ว
โอ้จมเลย โอ้ไปแล้วโอ้ดิฟทรายดิฟทรายโอ้ย โอ้ยเกือบตกสะพานนะเพื่อนๆเกือบตกสะพานไม่เอาแรงมาช้าๆยกหางขึ้นด้วยโอ้ โอ้ ไป ไป โอเคเอ้าหางหลุดหางหลุด หางหลุด หางหลุด มาเลยมาเลย เอ้ย ล็อกแล้วล็อกแล้วอ้าว ไปเลย ไปอย่าลงน้ำนะ ไปเลยไปเลย โอ้ ติดลมติดลมโอ้ ไปเลยไปเลย โอเคจอดก่อนพี่ ปื้มจอดก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้พี่ปื้มขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะฝนตกเนาะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ